ก็มีกิจกรรม อ๋อ อันนี้คุ้มอยู่นะ เห็นพี่ลงไปก็มีคนดูก็ขอบคุณมาก ก็รีดีๆ ก็ได้ของดีๆแหละ3ปอง3ปองไปเรื่อยๆนะ ก็รอจังหวะดีก็จะได้2 skin ultimate เลยนะครับ อ่ะโอเค
อันนี้
มีเทลด้วย เทลก็โอเคนะเทล อ๋อมาว่าด้วยเรื่องของวันนี้กันดีกว่า อะไรมันคนละกิจกรรมกันลูก เนี่ยวงแหวนจำกัดเวลาเราแล้วก็มีร้านอาหารของชิออน เขาก็จะให้เราผสมอาหาร เนี่ยเล่นแบบนี้ เขาจะให้เราเก็บตามขั้นไปเรื่อยๆ ได้กี่แต้มก็ จะได้อะไรอะอีโมจิอย่ามายุ่งถาวร คือเล่นแบบนี้ฮะ เสิร์ฟอาหารนะโมเคยเห็นแล้วนะใช่ไหมป้าทำอ่ะ เราก็กดเสิร์ฟอาหารแล้วก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเงี้ยเสิร์
กูไอซี
ฟให้ตัวนี้ตัวอะไรกอบบินแล้วก็รับ
กูกิ้ง
เสิร์ฟแล้วก็รับ นับแล้วนับแล้วไป ตึ๊ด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 ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะเสิร์ฟให้กอบบิน
กูกิ้ง
กอบบินคืนจาน
กูกิ้งดี
สอบให้กอบบิน
นาง กูกิ้ง
เสิร์ฟให้กอบบิน
กูกิ้ง
กอบบินคืนชาม
กูกิ้ง
สอบให้กอบบิน
หา
กอบบินคืนชามรีบไปเสิร์ฟให้กอบบิน
หา
เฮ้ยตัวอะไร
กูกา
เสิร์ฟให้หมูป่าหมูป่าคืนชามเสิร์ฟให้ใคร
กูกา
หมูป่า แล้วตัวหลังใคร
บอนนี่
กอบบิน กอบ
กูกา
เสิร์ฟให้หมูป่า มันก็เล่นอย่างเงี้ย
กูกา
คือเสิร์ฟไปแล้วรอเสิร์ฟไปแล้วรอเสิร์ฟกลับอะไรเงี้ยอย่างกับแบดมินตัน
กูกา นนี่
เสิร์ฟไปแล้วก็รับให้ได้อย่างเงี้ยก็เหมือนเราต้อง
นนี
มัน่มีเพิ่มความเร็วด้วยมั้งรู้สึก
นนี
ใช่เห็นไหมเห็นจำนวนข้างบนไหม
่ นนี
11 มันจะทั่บ30อ่ะคือเราต้องเล่นให้ครบ30ครั้งเราถึงจะชนะมัน
กนนี
ถ้าเราตาย่ก่อนเราก็แพ้แต่เราก็เล่นใหม่ได้นะ
กูกานนี่
เฮ้ยเออนี่เห็นไหมเกือบรับไม่ทัน
กูกา
เฮ้ยเสิร์ฟผิดอันเอา เฮ้ยเรารัวได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นนี
เฮ้ยรัว่ได้ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงรัวรัวรัวอ่ะรัวอ่ะรัวอ่ะรัว
นนี่
<laughs> เอา <laughs> อย่าทำนะ เล่นแบบธรรมดาใช่ไหมพี่ทีละหนึ่งได้มันสนุกจัดมันรัวจัดไง
กาแกง
มาเล่นได้ต่อให้เลย
กาแกง
อย่ารัวแบบนี้รัวแบบนี้ไม่ได้
น นี่
อย่ารัวแบบนี้นะ <laughs> จะเป็นแบบนั้น
นี่
ไม่น่าแหละมันจัดไงเหมือนเวลาเราปล่อย
กูกา
skill เอ้ยรับชับอ่ะจุ๊บ
กู
อ่ะจุ๊บจุ๊บ จ้าโชว์โชว์โชว์
นนี
อ่ะจับจับจับอ่ะจุ๊บ่จุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นนี่กูกา
จริงๆก็เถิบไปแล้วก็ยืนรอก็ง่ายกว่าดีกว่าที่เราชึบชึบชึบไปแบบนี้ฮะ จริงๆก็เล่นให้มันครบก็แค่นั้นแหละ
นนี่ น
อ่ะทำไมรอบนี้ไม่มีเสียงวะเอ้า
ี่
โอ้ชามแตกอีกแล้ว
ไอ้กูเป็นยังไงกู
อะไรวะทำไมเราพอตั้งใจเล่นแล้วมันไม่ได้นะ
กาแกง